สวัสดีครับ พบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะฮะ จากหน้างานจริงนะครับ แนวทางการทำกับสาระน่ารู้เกี่ยวกับงานไฟฟ้านะครับ เอ่อ คือได้รับการว่าจ้างจากเจ้าของนะฮะ ให้มาปรับปรุงระบบไฟด้านบนฝ้านะครับ นะฮะ คือเจ้าของบ้านเขาขึ้นมาดูแล้วปรากฏว่า อย่างที่เห็นนะครับ ตามภาพเลย ให้ช่างทำการปรับปรุงระบบท่อข้างบนฝ้าใหม่ทั้งหมดนะฮะ ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ อ่า ผมก็เลยขึ้นดูหน้างานจริง อืม ทำได้ครับ ทำได้ ไม่มีปัญหา เพราะว่าระบบของเขาบนฝ้ามีคานมีอะไรพาดหมด สามารถเหยียบย่ำอะไรได้นะฮะ ก็ดูหน้างานให้เป็นตัวอย่างก่อนนะครับ อันนี้คือเขาเรียกอะไร ระบบไฟเมื่อสามปีที่แล้วนะฮะ แต่การทำท่อของเขาค่อนข้างมั่วนะครับ ก็มั่วมั่วมากนะฮะ ก็ไม่ได้ว่ากันครับเนาะ การทำของช่างแต่ละคนก็อาจไม่เหมือนกันนะครับ ก็ให้ดูแนวทางนะเนาะ บ้านของท่าน ท่านก็ดูช่างของท่านเองนะครับ ว่าช่างของท่านทำไฟแบบไหนยังไงนะฮะ อย่าให้มันมั่วอะไรแบบนี้ มันดูน่าเกลียด มันดูไม่เป็นที่เรียบร้อย มันดูมั่ว มันดูมั่วนะฮะ ก็ไม่ได้ว่าใครนะ จากตรงนี้ก็เห็นแต่ที่วิดีโอเล่าให้ฟังเลย นี่จากหน้างานจริงนะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการมาทำไฟให้เขาใหม่นะครับ วางระบบท่อด้านบนใหม่ทั้งหมดนะฮะ ก็ให้ดูไว้นะครับในทางการทำเฉยๆไม่ได้บอกดีที่สุดนะครับ